พบว่ากล้ามเนื้อตึงทั้งหมดเลยค่ะ อาจจะทำให้เราปวดศีรษะปวดเบ้าตาได้ด้วย
อันนี้ใช้เครื่อง
เป็นคลื่นความร้อนลึกอะค่ะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะเมเปิลนะคะ วันนี้มาเปิดรายการนอกสถานที่แบบนี้ค่ะ แน่นอนเลยว่าเมเปิลอยู่ที่ Healthy First clinic กายภาพบำบัดนะคะทุกคนก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดคอนะคะ ตรงช่วงบ่านี่มันแข็งตึงมากเลยไม่ไหวแล้ว ปวดสะบักด้วยแล้วบางทีเนี่ยก็แบบร้าวลงแขนนะคะ ก็เลยอยากจะมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ นักกายภาพบำบัดนะคะ ว่าเขามีแบบเทคนิคดีๆแนะนำเราไหมนะเพราะว่าไม่อยากทานยาคือกินยามากมันไม่ดีเนาะมันกัดกระเพาะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็เจอผู้เชี่ยวชาญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แพมนะคะ พี่แพมเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะเห็นบอกว่าประสบการณ์ยาวนานกว่า
ค่ะ
20 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะจะมาปรึกษาพี่แพมดูนะคะ ว่ามีแบบเทคนิคยังไงดูแลแบบสุขภาพเมเปิลมันปวดตรงสะบักมากเลย
โอเคค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาปรึกษากับพี่แพมก็คือปัญหาส่วนมากเลยเนี่ยพี่แพมค่ะจะปวดตรงบริเวณบ่าตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่เวลาไปนวดแล้ว หมอก็จะบอกว่าแข็งมาก
อ่าฮะ
กับสะบักตรงที่เป็นร่องเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตที่จะกดนะคะกดตรวจกล้ามเนื้อนะคะที่ขึ้นไปคอนี่พบว่ามันตึงมากค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> เทียบกับอีกข้างหนึ่งตึงเหมือนกันเลย
ค่ะ
สะบัก ก็มีความตึงค่ะ พบว่ากล้ามเนื้อตึงทั้งหมดเลยค่ะ อาจจะทำให้เราปวดศีรษะปวดเบ้าตาได้ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดไมเกรนนะคะ การวางแผนการรักษาเราก็จะวางแผนการรักษาโดยการใช้เครื่องมือความร้อนลึกนะคะ เพื่อจะบรรเทาความเกร็งของกล้ามเนื้อ นะคะ
ไม่ต้องกินยาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกินยาไม่ต้องฉีดยาค่ะ
จะเจ็บไหมคะอันนี้
จะมีความรู้สึกบ้างที่ไฟลงไปนะคะส่วนความเจ็บเนี่ยเราขึ้นอยู่กับคนไข้เลยว่าจะทนได้แค่ไหนเราจะเปิดความแรงเท่านั้นเลย
ค่ะ อันนี้ใช้เครื่อง
เป็นคลื่นความร้อนลึกอะค่ะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
เขาก็ทำมันมีงานวิจัยรับรองว่าเขาเทียบกันไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะมันชื่อ PMS
ค่ะ
ผลงานวิจัยเขาก็บอกมาว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ ผลการรักษาเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นการที่พอเรารักษาไปแล้วคนไข้รู้สึกดีขึ้นแล้วเนี่ยคนไข้จะกลับมาหาเราอีกเนี่ยคือนานใช้เวลานานมากๆค่ะอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่ามาแบบบ่อย
แต่ผลทั้งหมดอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะ แล้วแต่บุคคลบางคนก็ต้องใช้เวลานานมันมีปัจจัยหลายอย่าง
น่าสนใจนะทุกคนเพราะว่าปกติกินยาก็อยู่ได้แค่วันเดียว <laughs> วันเดียวก็ต้องกินซ้ำกินมากก็ไม่ดีนะคะกัดกระเพาะด้วยอยากลองมากเลยค่ะอันนี้
งั้นเราเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่ขอตรวจอีกทีว่าคุณเมเปิลเอียงคอได้สุดไหมโทษนะคะเอียงซ้ายนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคได้แค่นี้นะคะเอียงขวาค่ะ
ค่ะ
เราจะดูว่าเวลาที่เดี๋ยวพอเราใช้เครื่องมือแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบว่าเราเอียงได้เยอะขึ้นไหม
อือฮึ ค่ะ
นะคะ
แนวทางการรักษาของเมเปิลนะคะจะใช้เครื่อง PMS ค่ะ เป็นเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่องที่ใช้ในตามโรงพยาบาลแล้วก็ clinic นะคะชั้นนำแล้วก็จะมีใช้เครื่องที่เป็น เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า แล้วก็จะมีไปทำห้องอบใช่ไหมคะพี่แพมโอเค
ใช่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะใช้ความแรงที่ต่ำสุดก่อนเพื่อให้คุณเมเปิลสังเกตดูว่าเราทนไหวไหมนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้
จะรู้สึก เหมือนนิ้วเราขยับอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยจะโดนทั้งกล้ามเนื้อและเส้นประสาทที่ลงไปที่มืองั้นคุณเมเปิลจะรู้สึกแบบมี
อ๋อ อ๋อ
action ของกล้ามเนื้อได้
อ๋อ
เจ็บไหมคะ
เสียวๆค่ะ แล้วรู้สึกว่านิ้วมือเราจะขยับไปเอง เห็นบอกกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้หญิงผู้สูงวัยจะเข้ามาใช้บริการที่นี่เยอะมาก
<laughs> ค่ะ
ส่วนมากมีอาการอะไรเหรอคะที่เขาจะเข้ามาที่นี่ ถ้าเป็นแบบกลุ่มผู้สูงวัย
ผู้สูงวัยที่พบนะคะ เขาจะมีอาการปัสสาวะเล็ดค่ะ แล้วก็เราก็เลยแนะนำที่จะรักษา
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าก็ได้ผลดีค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ผู้หญิงค่ะ
อืม
ที่มีอาการแบบกลั้นปัสสาวะไม่อยู่อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เข้ามาปรึกษาเข้ามารักษาได้เลยค่ะ
ใช้เครื่องนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก ไม่เจ็บนะคะทุกคน นี่คืออาจจะแค่รู้สึกมีความแบบเสียวๆนิดนึง แล้วก็มือก็จะขยับ แบบตามอัตโนมัติ แล้วส่วนมากผู้ชายล่ะคะที่เข้ามา
มีผู้ชายที่มีปัญหาคือการหลั่งเร็วค่ะ แล้วก็มีการเคลมว่าเครื่องนี้สามารถช่วยรักษาได้
อืม
สามารถรักษาในเคสที่แบบ มีการหลั่งเร็วเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตคู่ไม่มีความสุขแบบนี้ลองมาปรึกษาได้จริงๆนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบว่าพูดแบบขำๆนะอันนี้คือแบบซีเรียสเลย ตอนนี้ก็ทำไปแล้วนะคะ เครื่อง PMS เนี่ย 20 นาทีก็รู้สึกว่า โอเคโล่งขึ้นเบาขึ้น คือใครที่มีปัญหาหลังค่อมเหมือนเมเปิลนะ เป็นคนที่ชอบติดหลังค่อมนะคะ รู้สึกว่าบุคลิกเราไม่ดีเวลายืนเวลานั่งอย่างเงี้ย แล้วเวลาจะปรับตัวเองให้หลังตรงนะรู้สึกว่าฝืน เครื่องนี้สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้บางคนเขากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายพี่แพมอันนี้อย่างการใช้เครื่อง PMS เนี่ย
ค่ะ
นะคะ ดูแลตรงนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่อครั้งจะแพงไหมคะ
ต่อครั้งของพี่คือ 800 บาทค่ะ PMS
อุ้ย ราคาย่อมเยาเบามากไม่ถึงพันทุกคน ก็คือใครมีปัญหานะ ไม่ว่าจะแบบเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลัง
ค่ะ
ลองมาปรึกษาดูได้นี่คือโล่งเลยนะ <laughs> รู้สึกเบาจริงๆ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้ากัน ก็คือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าค่ะจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย
อันนี้เพื่อคลายกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อมีการกระตุก นี่
อ๋อเราจะกระตุกไปเอง
ใช่ค่ะ เราก็จะลงไปบนกล้ามเนื้อที่มีปัญหานะคะ ที่มีการเกร็งค้างอยู่
ค่ะ ที่แบบมากันเยอะมากก็คือปัสสาวะเล็ด
ปัสสาวะเล็ด
อันนี้คือเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะของคนที่แบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
อายุมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็มีอาการหลั่งเร็วอันนี้มาปรึกษาได้เลยนะคะอันนี้ก็คือรู้สึกได้เลยว่าเอียงคอได้มากขึ้นนะคะ
ใช่
หลังจากที่เราแบบใช้เครื่อง PMS แล้วก็ใช้เครื่องแม่เหล็กเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไป คือก่อนหน้านี้ค่ะทุกคนเราจะเอียงคอได้แบบ น้อยกว่านี้ อันนี้คือองศาจะเยอะมาก เป็นวิธีการเช็คด้วยใช่ไหมคะพี่แพม
ใช่ค่ะ
โล่งสบายมาก เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงไหนต่อคะ
เดี๋ยวไปอบไฟฟ้าค่ะอบผ้าร้อนไฟฟ้านะคะ
โอเค ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาอบต่อนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องอบนะคะ เป็นผ้าอบอินฟราเรดค่ะทุกคน ก็คือจะมอบความผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพจากที่เรายิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปกับคลื่นความถี่นะคะ เป็นคลื่นไฟฟ้าที่เราทำไปเมื่อกี้ จะทำให้เห็นประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ผ่อนคลายมาก ทุกคนสบายมากจริงๆ ตอนนี้นะคะทุกคนเมเปิลทำมาครบแล้วค่ะ โปรแกรม 3 โปรแกรมด้วยกันนะคะ คือรู้สึกตัวโล่งตัวเบาแล้วแบบ เหมือนแบบฟินมากๆจริงๆนะคะ โดยที่เราไม่ได้แบบระบมหรืออะไรใด ๆ เลยนะ จากที่รู้สึกตัวหนักๆนะคะ ตอนนี้แบบเหมือนทุกอย่างมันโล่งผ่อนคลายไปหมดนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีแบบนี้ยังไงก็ลองเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาแบบปวดคอเรื้อรัง ปวดหลังเรื้อรังนะคะ หรือบางคนไหล่ติดยกแขนไม่สุด หรือใครที่มีอาการปวดเข่าอย่างเงี้ยลองมาปรึกษาได้เลยนะคะ บางคนที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดนะ หย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะคุณผู้ชายปรึกษาได้เลยเพราะว่าที่นี่เจ้าของร้านใจดีมากๆนะคะ ทุกขั้นตอนทำโดยผู้เชี่ยวชาญนักกายภาพบำบัดค่ะ สนใจยังไงเดี๋ยวเมเปิลให้ลิงก์ไปนะคะ ลิงก์ไลน์แอดต้องจองคิวก่อนนะ เพราะว่าที่นี่ลูกค้าค่อนข้างแน่นนะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook กับ IG Healthy First Clinic กายภาพบำบัด เปิดทุกวันค่ะ 10 โมงจนถึงช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะคะ ยกเว้นวันจันทร์ สอบถามปรึกษาจองคิวได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะอยากมาใช้บริการนะคะ มาใช้ได้ที่ตลาดบองมาเช่ค่ะทุกคนโซนดีนะคะ คลิปนี้เมเปิลไปก่อน บ๊ายบายค่ะ